เจ้ากิ้งก่า ดูพี่บูเล่น
เกาะไหล
ตัวนี้ตัวนี้ของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ภูได้เจ้าเบียร์ตัวใหม่มากลัวตก
ตัวตกไม่ตกลูก
สองตัวครับ ก็จะมีตัวผู้กับตัวเมีย นี่ตัวเมียส่วนด้านหลังคือตัวผู้
ตัวผู้ดูสิ
คอดำเลย
ตัวตัวนี้ตัวนี้เขาพร้อมที่จะ
ผสมพันธุ์แล้ว
ผสมพันธุ์เนาะ
คอดำเลย
ดูคอเขาส
ภูชอิบตัวเมียเพราะว่าสีมันเป็นออกสีเหลืองนวล
ผู้ชอบตัวนี้เหรอครับ
แต่และตอนและตอนที่มันไม่โดนแดดมันก็จะเป็นสีแบบนี้
ข้างหลังเขาเป็นลาย
สวย ลาย แต่ภูคิดว่าน่าจะเป็นดันเนอร์นะ
หมอ
มันเรียงตัวกัน
อ่าเกรดเขาใช่ไหมครับ
แม่และตัวเนี้ยแม่และตัวนี้เป็นนะ
คุณเป็น runner เหมือนกันลูก ดูข้างหลังเกรดลายข้างหลังเขา พี่ภูเดินข้างหน้าหน่อยนี่ อ้วนเชียวเดี๋ยวเราจะพาน้องอาบน้ำ
วันนี้ อาบน้ำเพราะว่า
ทำความสะอาดเขาหน่อยเนาะ
ใช่ เผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นรา
เกิดเชื้อลงเชื้อราแล้วเราก็เอาเขาอาบน้ำหน่อย
เดี๋ยวราจะขึ้น ใช่
เราได้มาใหม่
อีปูทำไม่ได้
มีขี้ติดด้วย
อืมต้องทำความสะอาดเขานะครับ ไปไปเร็วไปเลย
ไปกัน ก็ตกแม่แม่
จะตกไหมจะตกไหม
แม่อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ขอจะถ่ายคลิปมั่งอ่ะ
เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวไหม
ขอจะถ่ายคลิปพี่ภูมั่งอ่ะ
อ่ะ
ดูนะ
อยู่นี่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 แม่
ไม่เป็นไรตัวนี้นิ่งมากเห็นไหมคุณของแม่ไหมเดี๋ยวพาเขาเดินไป
แม่คะอยากถ่ายคลิปกับพี่ภูมั่ง
เก็บโทรศัพท์เลย อ่านี่นี่ตรงนี้
แม่ช่วยด้วย เอาลงไม่ได้
ขวัญอุ้มขวัญเก็บโทรศัพท์อ่ะพี่ภูอุ้มตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแม่จะเอาเขาลงน้ำแล้วนะคะนี่
อ้าว
อึ๊บเดี๋ยวพี่ภูกลัวพี่ภูพี่ภูกลัว เขาพยายาม
มันจะกระสี
อ้าว
ขอจะนั่ง
อุ้ยพาขวัญมาแล้วพาขวัญมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเราก็จะใช้แป่รงฟันเก่าขัดเขา
นี เอาขยับไปข้างในหน่อยลูก ลูกจ๋า
แล้วก็จะใช้แปรงฟันเก่าขัดตัวเขาแต่เราต้องลดน้ำใส่ตัวเขาค่ะ
อ่า ขวัญสัก นี่พาขวัญมาแล้วสวัสดีค่ะพาขวัญ
เดี๋ยวแม่คุณแม่ดูสีต้นอยู่ที่
ไหนสิพี่ภูชอบสีอะไรเขาโดนน้ำสีเขาจะสว่างนะพี่ภูเห็นไหม
ไม่ดูสี เดี๋ยวคุณจะเริ่มขัดเลยนะ
เดี๋ยวภูหยิบแปรงฟันให้น้องหน่อยสิแม่นี่ไงนี่ไงลูกแม่เตรียมไว้แล้วเนี่ย อืมพี่ภูชอบตัวนี้ ให้เขาเขาเล่นน้ำสักพักก่อน แล้วก็ขัด
เพื่อแต่เพื่อเป็นขับถ่ายเพื่อขับถ่าย
อ่าช่วยช่วยให้เขา
ในการขับถ่าย
ขับถ่ายนะช่วยระบบขับถ่ายของเขานะ
ขอแปรงฟันเบาๆนะ
บางตัวก็จะชอบอึ
ชอบอึ
เวลาแช่น้ำ
ต้องขอนถูเบาๆ
ขัดหางขัดหางอะไรเขาด้วยเผื่อเขาไปโดนอึโดนอะไรเบาๆนะ
ขอนเบาๆขอนต้องเบาๆแบบนี้แบบนี้
ดูพี่ฟูดูพี่ฟูหวงหวง เขาดูดิดูดิ
ขี้
ถอยหลังก่อนหยุดหยุดหยุดให้เขาให้เขาแช่นะ
ดีนะมันไม่ ดีนะมันไม่ขี้ใส่ตอนที่
มันขี้
ก็
ขี้แตกแล้ว
ก็คือมันดีแล้ว
ใช่ครับ
มันอึ
มันอึออกมาแล้วพี่ภู
ตัวนี้อึแล้วใช่ไหม
ต้องดูเขาก่อน โชคดีนะพี่ภูที่ไม่
ตอนแรกคุณได้ยินเสียงปูดด้วย
ฉันก็ได้ยิน
คือจะชอบขัดตรงนี้ค่ะตรงหัวดำๆจะได้หรอ
ขัดคางเขาหน่อยสิ จะต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาไหมเนี่ย เพราะว่าเป็นอึแล้วเดี๋ยวสกปรก
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมอุ้มออกเร็ว ก่อนเอาแปรงฟันวางลงวางข้างนอก
โอ้อยากอุ้มตัวนี้
ตัวนี้อยู่นิ่งมาก ขอชอบตัวนี้มากกว่า
พาขวัญชอบตัวไหนคะ
ตัวนี้นะ
สองสองคู่นี้อยู่นิ่งมากเลยแต่ตัวนี้ก็ดื้ออยู่นะ
สองตัวนี้ ภูก็อย่าทำเขาตกใจสิ
มันเหมือนมันลอกคราบสีขาวๆตรงนี้
เขาเพิ่งลอกคราบหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเอาออกไม่ได้
งั้นเลือกค่าตัวนี้
มันไม่ได้ลอกคราบขวัญ
เขากินน้ำไหมลูก
กินอยู่บางหรือว่าเขาเล่นน้ำไม่รู้
เนี่ยขัดตรงนี้ที่ดำๆเนี่ยตรงนี้ดำ
สีเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่เรา
ๆขัดออกไหม
เขาต้องจับหางเขา
อุ๊ยเบาๆนะลูก เนี่ยตรงเนี้ยบอก
ถ้าขวัญขัดผิดด้าน เวมอนเจคอขวัญต้องขัดไปด้านนี้แต่เกล็ดมันจะเงยขึ้นแบบนี้
เขาพี่ภูกลัวน้องเจ็บเหรอ อ่าขวัญอ่ะขัดขัดลงใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยคุณครูแม่ แต่แล้วแล้วคุณแม่ก็ลองจับดูดิถ้าเกิดขัดแบบนี้มันจะเจ็บ
ใช่ค่ะ มันย้อนมันย้อนกันครับ อุ๊ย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 จักรจีจักรจี อุ๊ยเขาเป็นอะไรเป็นอะไร
จะว่ายน้ำแล้วเหรอ
เขาว่ายน้ำได้ไหมพี่ภูคิดว่าเขาว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยตัวนี้สวยจริงๆสีสวย
ผมคิดว่าว่ายน้ำไม่ได้
คนชอบตัวนี้มาก
อ๋อ
ตัวใหญ่ ถ้าความขัดผิดด้านอีกแล้ว
หยุดตรงหยุด
หยุดให้เย็นสบาย
เผื่อเขากินน้ำมาแล้วมา
แต่เขาแต่เขาไม่ค่อยพบเจอน้ำเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยู่ที่ทะเลทราย
อ่าเขาอยู่ที่แต่มาบ้านเรานี่เรา
โอ้มันอึ
เราก็สามารถให้เขาอาบน้ำได้
มันอึ
น้ำได้
ไหนคุณแม่ไหนบอกว่ามัน
อะไรคะขวัญ
แม่อึ
อืด แม่ไหนบอกว่ามันอืดแล้ว
ก็ ก็
แม่ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ไงแต่แต่เขาอึแล้วเขาก็สบายท้องแล้วก็จะดีละ สบายท้องกับเขา
ยังขี้ไม่เสร็จเหรอ
ดูดูตัวนี้ โอ้
ความจริงมันต้องดำกว่านี้นะ
มันต้องดำกว่านี้อีกเหรอพี่ภู
ความจริงมันดำได้อีก
โอ
แม่ขวัญไม่เอาที่เอาขวัญอย่าเอาที่
้ หืม
อย่าเอาที่
เอาขี้ออกงั้นเขาคงอยากพอละอะพี่ภู เขาเดินตักเอาพี่ภูอุ้มออกไป
คราวนี้ตัวนี้สิ
เอาวางเลยเอาวางบนพื้นได้เลย
วันนี้ตัวนี้ใช่ไหมี
ด เขาตากแดดอ่ะอีกตัวหนึ่งอุ้มออกมาเลย
ตัวหนึ่งมันมีขี้ติดตูดอยู่เลยเนี่ย
เขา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 ยัง เดี๋ยวรอให้เขาอึเสร็จก่อน นี่พี่ภู
พื้นร้อนนะแม่
ให้เขาผึ่งแดดให้แห้ง
แม่พื้นร้อนเหมือนกัน
ครับ
พื้นร้อนเหมือนกันพื้นร้อนเหมือน
ทุกคนครับตอนนี้ภูก็อาบน้ำให้น้องเบียร์ดราก้อนตัวใหม่เสร็จแล้วครับ
ไม่ใช่เบียร์ดาก้อน
เหมือนกันแหละขวัญ
ไม่ใช่
เอา
แล้วมันคืออะไร
แล้วมันคืออะไร
คือตัวอะไรเนี่ยเขาชื่ออะไร <laughs> เอ้า
นวด
เดี๋ยวโดนเขาดิ
ชีวิต
เบียร์ดราก้อนค่ะกิ้งก่าเขามังกรเขาเขาเรียกว่ามังกรเขา
ตอนนี้ภูก็อาบน้ำให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเขาก็จะสะอาดขึ้นมุดมุดมุด ทุกคนรู้ไหมคะ ทำไมแต่ตอนที่เราแช่น้ำมันก็จะเป็น มันก็จะช่วยในการระบบไขระบบขับถ่ายครับแต่ทำให้เขาอึแล้วก็สบายแล้วก็ตอนที่เขา อึสกปรกติดตัวแล้วก็สามารถขัดขัดที่สะอาดเพื่อที่จะไม่ให้ราขึ้นครับ
สะอาดขึ้นด้วย
สะอาดขึ้นด้วยนะคะรักษาความสะอาดให้เขา
เจ้านวล
พี่ผู้
เจ้า
นี่
เอาตัวนี้จับตัวนี้
เหลืองนวล เจ้าเหลืองนวล
เดี๋ยวพี่ภูชอบเจ้าเหลืองนวลแต่นั้น
ผมชอบเจ้า
อัน
ผมชอบเจ้าเบียร์ตัวนี้
อยู่นิ่งๆมีความผสมพันธุ์
พร้อมผสมพันธุ์แล้วใช่ไหมอยู่
อยู่นี่
อ้าวแม่มันจะกินมา
นิ่งๆกินไม่ได้ครับกิน
ที่ที่มันมีอะไรเครียดนะ
กินไม่ได้นะแน่เห็นไหมเขากำลังสำรวจอยู่สำรวจพื้นที่
แม่แดดมาพอดีเลย
ว้า วแดดมาพอดีเลยอ่ะ
กำลังสำรวจที่ว่าที่นี่คือที่ไหน
จ้า
และถ้าพี่ๆใครเลี้ยงเบียร์ดราก้อนอย่าลืมคอมเมนต์ให้ภูด้วยนะคะเพราะว่าภูเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงครับ
แดดตั้งเลย
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องภูภูแอนพาขวัญด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย
กิ้งด้วย
ปรี
กดไลค์ให้ด้วย
เลย
กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วย
ครับผม
แดดร้อนเลย
แดดร้อนเลยเลยเลย
ร้อน ใครจะไปไหนนะ
ไม่เป็นไรเขาผึ่ง
โอ้ร้อนไม่ร้อนไปอยู่ที่ร่ม
แม่เลย
ขวัญอย่ากวนเขา